ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาวด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านแค่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลแค่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่อนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนักเรียนในปีการศึกษา 2565 ทั้งสิ้นจำนวน 148 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 18 คน โดยมีนางสาวกันตินันเวียงจันทร์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแค่ คำขวัญประจำโรงเรียน วินัยเยี่ยม เปี่ยมวิชา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มใส วายสวย คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน วินัยดี มีความอ่อนน้อม รับผิดชอบ พอเพียง จิตอาสา การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านแค่ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 ได้ดำเนินงานตามโครงการและพัฒนาต่อเนื่องเรื่อยมา จนกระทั่งปัจจุบัน ซึ่งได้ดำเนินงานตามกรอบคุณธรรมสพฐดังนี้ 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว 2. รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เอกสารประกอบระดับ 3 ดาว 3. โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อ ดังนี้ โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมที่เป็นด้านคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนดำเนินการค้นพบปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยโรงเรียนได้สร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนัก โดยการจัดประชุมครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความตระหนัก และความเข้าใจในการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประชาสัมพันธ์การเข้าร่วมโครงการที่หน้าเสาธง ครูประจำชั้นชี้แจงรายละเอียดกับนักเรียนในห้องเรียน โรงเรียนมีการจัดค่ายคุณธรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น ค่ายอบรมธรรมะ โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยการบูรณาการคุณธรรมสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนรู้ ตั้งแต่เด็กเข้ามาสู่รั้วโรงเรียน จนกระทั่งถึงเลิกเรียน มีกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดตามโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนได้จัดทำโครงงานจำนวน 13 โครงงาน ห้องเรียนละ 1-2 โครงงานที่เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ 5 อย่างคือ วินัยดี มีความอ่อนน้อม รับผิดชอบ พอเพียง จิตอาสา แล้วจึงนำไปสู่การลงมือปฏิบัติจริงของนักเรียนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีโครงงานอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ดนตรีกระตุกจิตกระชากใจเสริมสร้างวินัยใฝ่ดี ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ ครูได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โดยระบุไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ชั้นเรียน มีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมไว้ในการจัดการเรียนรู้ โดยประสานความร่วมมือจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ครูพระสอนศีลธรรม มีการส่งเสริมคุณธรรมประจำสัปดาห์ เช่น การสวดมนต์ประจำสัปดาห์ การไปวัดปฏิบัติธรรมในวันพระ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นต้น มีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ทุกห้องเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เช่น ชั้นอนุบาล 2 รองเท้าเข้าที่เด็กดีทำได้ ชั้นอนุบาล 3 หนูน้อยนักออม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ออมดีมีเงินเก็บ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะเป็นที่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เด็กดีมีเงินออม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เท้าชิดมือพนมก้มตัว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสดใสร่วมใจเก็บขยะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปลูกผักสวนครัวด้วยหัวใจพอเพียง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โลแกนเห็นรองเท้าไหม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทิ้งขยะในใจให้เหมือนทิ้งขยะในมือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การทำพรมเช็ดเท้าสร้างค่านำพาชีวิตพอเพียงและอาสาไวยใส นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงงานดนตรีกระตุกจิตกระชากใจเสริมสร้างวินัยใฝ่ดี โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงามปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝังด้านคุณธรรม ทำให้น่าอยู่ น่าเรียน มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น แปลงผักปลอดสารพิษ แปลงไม้ผล สวนเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีแหล่งเรียนรู้ในชุมชนหลายแห่ง เช่น วัดบ้านแค่ วัดป่าเวฬุวัน วัดบ้านโนน วัดบ้านโนนเปือย กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน การทำอ้อยคั้นน้ำ เป็นต้น นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี คือ ดนตรีกระตุกจิตกระชากใจเสริมสร้างวินัยใฝ่ดี ผู้บริหารมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ครูมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนสามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม ขยายผลในโรงเรียน มีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมดของปีที่ขอรับการตรวจสอบ 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่เช่น แผ่นพับ วารสาร หนังสือ และอื่นๆ โรงเรียนบ้านแค่มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยมีการจัดสร้างกลุ่มไลน์ในการประสานความร่วมมือ ช่วยเหลือโรงเรียนในกลุ่มหรือเครือข่ายเดียวกัน มีการศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนเครือข่ายได้พัฒนายกระดับเป็นดาวดวงที่ 3 เพิ่มมากขึ้น 8. โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม 9. โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โดยเผยแพร่ในไลน์กลุ่มโรงเรียน เผยแพร่ในรูปแบบจดหมายข่าวและ Facebook นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
11. นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ
ได้รับรางวัลคุณธรรม
12. ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
และนำผลงานจัด
ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ระดับสำนักงานเขต
13. ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น
ด้านคุณธรรมกับ
14. โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการ
การประเมินและ ผลการดำเนิน
และกิจกรรมด้านคุณธรรม
และกิจกรรมด้าน
15. กลุ่ม ชุมนุม
5
ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล
ปฏิบัติกิจกรรม
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน
ด้านคุณธรรมระหว่าง
16. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
นักเรียนพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามกรอบแนวคิด
ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด
กว่า 80%
ของปีที่ขอรับการตรวจสอบ
ของปี
จากผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมระดับ
จาก
3 ดาวที่ผ่านมา
ธรรมระดับ 3ดาวที่ผ่านมา
ส่งผลให้ 1. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น
นักเรียนพฤติกรรม
พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง
ที่ไม่พึงประสงค์
2. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้
2ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้
ที่สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน
จริยธรรม และ
และนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาและแก้ปัญหาคุณธรรมนักเรียน
พัฒนาและแก้ปัญหา
3. ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำโครงงานคุณธรรมเพิ่มขึ้น
3 ความเข้าใจในการจัดทำโครงงาน
4. ครูใช้โครงงานคุณธรรมมาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมคุณธรรมนักเรียน
ใช้โครงงานคุณธรรมมาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริม
5. ครูมีนวัตกรรมที่ใช้แก้ปัญหานักเรียนด้านคุณธรรม
5. นวัตกรรมที่ใช้แก้ปัญหา
จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน
คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน
6. ครูได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับเขตพื้นที่
6. ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัล ชนคนคุณธรรมระดับ
7. ผู้บริหารเป็นผู้นำด้านวิชาการ
หารเป็นผู้นำด้านวิชาการ
มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
ความรู้ความเชี่ยวชาญในการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ
เพิ่มขึ้น 8. ผู้บริหารได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม
หารได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม
9. โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน
9. โรงเรียนได้รับการยอมรับจาก
ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาและพัฒนาโรงเรียน
และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา
โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
การโรงเรียนคุณธรรม
และเพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบของสพฐ.
เพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบของสพฐ.ต่อไป
ต่อไป